วิเคราะห์บอลยูโรป้าลีก ลินปะทะสเปอร์ณสนามลินซอร์สตาดิโอน เวลาเที่ยงคืน 55 สเปอร์ต่อ 0.75 โดมินิกทันแฮมเมอร์เทรนเนอร์ของทีมลินเกมนี้ยังมีตัวเจ็บ 3 ราย มาโกรากุต ปีตาฟิลิปโปวิช และลูคัสเกลเกวิช ก็คาดว่าจะจูนทีมอยู่บ้างกับบางตำแหน่ง นายด่านอเล็กซานเดอร์ชลาเกอร์ลงเฝ้าเสา แดนหน้าฮูเซอินบาลิตดาวยิงตัวคมนำทีม ส่วนไก่เดือยทองของทีมเยือนโชเซ่มูรินโญ่ทีมมีการ rotation และมีตัวเจ็บอยู่ด้วยคือโทบี้อันเดอร์เวโรกับเอริกลาเมล่า แถมจะพักทั้งแฮร์รี่เคนและซงเฮอร์มิน ไว้โม่เกมลีก โดยหลักๆแดนหน้าจะมีแกเรตเบล เดเล่อัลลี่ ลูคัสมูล่า และคาร์ลอสวินิซิอุสผนึกกำลังกันทั้งหมด กับบอลยูโรป้าลีกคู่นี้กลุ่ม J ฝั่งของลิ้นเจ้าบ้านทีมดังจากลีกออสเตรีย กับโอกาสผ่านเข้ารอบนั้นยังมีอยู่ เพราะตอนนี้แข่ง 4 นัดมี 6 แต้ม กับกลุ่มนี้อาจจะต้องชนะเกมที่เหลือซึ่งไม่ง่ายเลย จะดวลกับสเปอร์ทีมแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กับการมี 9 แต้มเป็นผู้นำร่วมอยู่กับอันทเวิร์ป โดยทุกรายการของไก่เดือยทองมาดีมากๆ 5 เกมหลังชนะ 4 เสมอ 1 ราคาบอลออกมาครึ่งควบลูก นาทีนี้ทีมเยือนทรงบอลยังแกร่ง มีลุ้นบุกมาสอยแบบเฉือนๆไหวอยู่ ผลที่คาดสเปอร์ชนะ 1-0 สเปอร์ตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวมิลานเซคริเนียกองหลังของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ในเดือนหน้า ฟาบิซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังอ้างว่าโชเซ่ มูรินโญ่สามารถที่จะคว้าปะกะหลังคนดังมาร่วมทีมได้ ถ้าเขายื่นข้อเสนอให้กับงูใหญ่โดยเร็วที่สุด มีรายงานเสริมอีกว่างูใหญ่ต้องการเงินเข้าคลัง และยินดีที่จะขายหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขา ที่ผ่านมาสเปอร์มีข่าวเชื่อมโยงกับสคริเนียวัย 25 เป็นอย่างมากในซัมเมอร์ที่ผ่านมา สำหรับเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติสโลวาเกียค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่เป็นฤดูกาลที่ 4 แล้ว และก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วยการลงสนามไป 130 นัด แม้สเปอร์จะมีโจโรดอนที่ซื้อมาจากสวอนซีในช่วงซัมเมอร์ แต่พวกเขาก็ยังสามารถที่จะเพิ่มสคริเนียในแผงแนวรับให้กับทีม หลังจากอนาคตของโทบี้อันเดเวโรและเดวิสันซานเชสยังไม่แน่นอน และด้วยราคาที่ถูกกำหนดไว้ 45 ล้านปอนด์ก็ทำให้สโมสรจากลอนดอนมีความกระตือรือร้นในตลาดเดือนมกราคม แฮร์รี่เคนกองหน้าคนสำคัญของท็อตแนมฮอสเปอร์อาจไม่ได้ช่วยต้นสังกัดในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่ไก่เดือยทองมีคิวเปิดบ้านดวลกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวานี้ หลังมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนจนไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวันพุธที่ 2 ธันวาที่ผ่านมา ดาวยิงเลือดผู้ดีวัย 27 ไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวันพุธเช่นเดียวกับเซอร์คิโอ เลกิลอน คาร์ลอส วินิซิอุสและเอริก อามิล่าแต่มูรินโญ่เชื่อว่าแฮร์รี่เคน เลกิลอน และวินิซิอุสน่าจะฟิตฟาดแข้งกับไอ้ปืนใหญ่ ไลเบล่าเจ็บมา3สัปดาห์แล้วตั้งแต่เดือนก่อน และผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะมีโอกาสลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้ ส่วนแฮร์รี่เคน วินิซิอุส และเซอร์คิโอน่าจะมีโอกาส แต่ผมจะไม่บอกคุณหรอกว่าอาการบาดเจ็บของเขาเป็นอย่างไร แต่ผมคิดว่าเขามีโอกาสที่ดีที่จะได้ลงเล่นในเกมกับอาร์เซนอล ผมไม่อยากจะโกหก ผมไม่อยากจะปิดบังอะไรทั้งนั้น แต่ผมแค่คิดว่าเขาควรจะได้ลงเล่น นั่นคือความรู้สึกของผม สำหรับวันพฤหัสที่3ธันวานี้สเปอร์ มีคิวบุกไปเยือน SLSK ลินสโมสรดังในลีกออสเตรีย เพื่อทำศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ซึ่งพวกเขาต้องการแค่ผลเสมอเป็นอย่างน้อย เพื่อคว้าตั๋วเข้ารอบน็อกเอาท์ เอริกไดเออร์ตัวรับอเนกประสงค์ของสเปอร์เปิดใจว่าขอเปลี่ยนตำแหน่งจากกองกลางเชิงรับสู่เซนเตอร์แบ็กเอง โดยแจ้งไปตั้งแต่มาริซิโอ โปเชติโนกุมบังเหียน กระทั่งได้มูรินโญ่ช่วยสานฝันให้เป็นจริง ดาวเตะวัย 26 ปี เมื่อก่อนเป็นพวกไฮบริดยืนตรงไหนก็ได้แล้วแต่ลูกพี่สั่ง กระทั่งถึงจุดหนึ่งเจ้าตัวมองว่าต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด กระทั่งเลือกเอาดีทางด้านเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งบอสเก่าก็ทราบดี แต่ไม่ได้อยู่ทดลองงาน เพราะถูกไล่ออกเสียก่อน ต้องรอให้มูรินโญ่ช่วยสานต่อความตั้งใจจนสำเร็จ เมื่อมูรินโญ่เข้ามารับตำแหน่งในเรื่องที่หารือกันคือตำแหน่งการเล่นของผม อันที่จริงมันได้ถูกตัดสินใจไปก่อนแกนั่งเก้าอี้แล้วด้วยซ้ำ เรื่องความชัดเจนของตำแหน่งมันติดค้างในใจผมมาพักใหญ่ ก็เคยหารือกับโปเชติโน่มาหลายฤดูกาลตลอดมา นั่นเพราะตัวเองรู้สึกว่าถึงเวลาอันเหมาะสม ด้วยวัยวุฒิ ผลงานที่ทำได้ และเพื่อยืนระยะในอาชีพ ผมรู้สึกว่ามันจำเป็นที่จะมีการรับปากจากหัวหน้า จึงจะสานต่อและก้าวต่อไปอย่างสะดวกใจ ซึ่งทันทีที่โชเซ่รับตำแหน่งก็นัดคุยเลย แล้วแกก็เข้าใจ แสดงความเคารพต่อทางที่ผมเลือก